เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุก บุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร แถมยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกัน ทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับก็ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับเข้า สู่การเยี่ยมชมนะครับนะเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะทางช่อง YouTube ของผมนะครับเมื่อชมแล้ว ก็เห็นว่าในแต่ละคลิปนะครับในแต่ละโอนะครับนะ เมื่อเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะต่อเพื่อนๆนะครับนะด้วยกันก็ อย่าลืมให้เข้ามาช่วยกันก็คือ ทำการเผยแพร่นะครับหรือว่าเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชานะบารมีของหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะก็ เป็นเขาเรียกว่าให้เป็นที่รู้จักนะครับหรือว่า ของลูกๆหลานๆนะครับรุ่นต่อๆไปต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ เอาล่ะนะครับก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่านนะ ก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าเป็น ทางการอีกครั้งหนึ่งว่ากันง่ายนะครับนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องนะครับก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะก็ที่ผมได้นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับให้ท่านได้รับชมนะ อ่าแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็ที่เอามาให้ท่านได้ชมนะครับก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมซะส่วนใหญ่นะ อ่าแต่ก็วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะได้นำเอาเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ นะมีความยาวของ อ่าใบนะครับหรือว่ารวมด้ามฝักก็อยู่ประมาณสิบเอ็ดนิ้วนะ อ่าประมาณสิบเอ็ดนิ้วนี่แหละ นะจะมาให้เปิดให้ท่านได้รับชมนะ ก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผมได้นำเอาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะจะ มาให้ท่านได้ได้ดูซะเป็นส่วนใหญ่นะก็เนื่องจากว่า จริงๆมีดนะครับนะอยู่กับผมเนี่ยเรียกว่ามีทุกๆหลวงพ่อนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็อีก หลวงพ่ออื่นๆนะครับนะก็ได้รวบรวมเอาไว้ค่อนข้างที่จะ พอสมควรอยู่แต่ที่มีมากที่สุดนั้นก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ แล้วก็ลองลงมาก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลนะ นั่นแหละครับวันนี้ก็ ผมเองก็พยายามที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับนะ หลากหลายหลวงพ่อเข้ามาให้ท่านได้ เรียนรู้ให้ท่านได้ได้ได้ศึกษานะ แต่วันนี้นะครับที่ผมชี้นะครับก็คือดินสออยู่ตรงนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลของเรานะ พูดถึงหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลก็เป็นต้องบอกว่าเป็นพระ อริยสงฆ์นะครับนะอีกองค์หนึ่งซึ่งไม่เป็นสองรองใครนะ ถ้าคนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางก็พอจะทราบกันดีนะครับนะ เป็นพระอริยสงฆ์ที่มีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างมากนะครับที่สำคัญท่านเป็น ญาตินะครับเป็นลูกผู้พี่ผู้น้องกับหลวงพ่อเดิมนะแต่คยิ่งกว่านั้นก็ต้องบอกว่าเป็นคู่บารมีนะครับที่สร้าง วัตถุมงคลนะครับนะขึ้นมานะ เขาเรียกว่า สององค์ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมนะครับนะต้องเรียกว่าเป็นคู่บารมีกันดีกว่านะ เป็นผู้ที่เมื่อบวชมาแล้วก็จะเป็นนักสร้างนักพัฒนานะครับนะ หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมนี่ไม่ว่าจะคิดสร้างอะไรนะ อาจจะเป็นโบสถ์นะครับนะเป็นวัดโบสถ์แล้วก็ศาลาการปรเรียนนะครับนะ การก่อสร้างต่างๆนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกศิษยานุศิษย์หรือว่าจะเป็นญาติโยมนะครับนะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็หมายความว่าหลวงพ่อคิดทำอะไรก็ญาติโยมก็จะวิ่งเข้ามาช่วยเหลือนะคนไหนที่ อ่ามีสตังก็เอาสตังมาช่วยคนไหนมีข้าวก็เอาข้าวมาช่วยนะครับคนไหนไม่มี เงินไม่มีข้าวก็เอาแรงมาช่วยนะ อ่าก็นี่แหละครับก็เขาเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันนะพอมา ช่วยนะครับก็หลวงพ่อก็พอเสร็จจากทำงานทำการเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะก็เนื่องจากนอกจาก ที่จะนำวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของขลังนี่แหละนะครับที่จะมาจำหน่ายจ่ายแจกให้กับศิษยานุศิษย์หรือว่าชาวบ้านทั่วไปนะ ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้เลยนะครับนะจึงหลวงพ่อ รุ่งจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะมีผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาช่วย คนละไม้คนละมือก็จะทำให้การก่อสร้างนั่นก็คือ แล้วเสร็จได้ไวนะครับได้ทันการได้ทันเวลาว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะครับก็วันนี้นะก็จะไม่ได้เกริ่นอะไรมากนะครับจะใช้เวลาสั้นๆในการที่จะนำเอามีดหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดหนองสีนวลเล่มนี้มาให้ท่านได้ชมนะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบขึ้นมาให้ท่านได้ชมเลยดีกว่านะ นี่นะครับมีดพูดถึงมีดเล่มนี้ก็นะครับเป็นมีดยุคต้นๆนะของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะ อ่ามีความเก่านะครับมีความ คลาสสิกมากๆเลยนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะ ที่สำคัญนั้นไม้นะครับทั้งด้ามและฝักก็จะทำด้วยไม้คูนนะ พูดถึงไม้คูนก็เป็นอีกหนึ่งไม้ที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะหรือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะ อ่าก็คือคนสมัยก่อนมักจะนิยมนะครับนะ นำไม้ มาคูนมั่งไม้มะขามมั่งไม้มะยมมั่งอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่าก็ไม่รู้ว่าไม้ทั้งหมดที่เป็นมงคลแม้กระทั่งหวายนะครับนะลัดเนี่ยนะ อ่าหวายลัดนี่ก็ อ่าเก่าแสนจะเก่านะครับนะ อ่าแทบจะหลุดออกมาแล้วล่ะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะ อ่ามีดทุกเล่มนะครับที่มาอยู่กับผมนะ มาแบบไหนก็จะอยู่แบบนั้นนะครับผมก็พยายามจะรักษาความเก่าและจะรักษาความเดิมๆนะจะไม่เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ จะรักษาความเป็นธรรมชาติเอาไว้นะครับยกเว้นว่าบางเล่มเนี่ยฝักคือ ผุนะครับนะใช้ไม่ได้จริงๆอันนั้นก็ จะนำไปคืนทางวัดนะครับนะฝักเล่มไหนที่ ที่ผุจริงๆที่ใช้ไม่ได้จริงๆก็จะนำไปถวายวัดนะครับก็เนื่องจากว่าพอไปถึงวัดแล้วเนี่ยวัดท่านก็จะนำไปเป็นมวลสารอีกครั้งหนึ่งนะไปบดนะครับไปเป็นมวลสารนะ อ่าก็จะอย่างที่ผมบอกนะครับทำเป็นผง อ่าเพื่อที่จะบรรจุเข้าไปในกันมีดนะครับนะ อ่าต่างๆอย่างนี้นะ นำไปมอบให้วัดจะดีกว่านะ อ่านะครับนะเอาล่ะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับไปแล้วนะ อ่านะครับเราก็ลองเข้าไปดูในส่วนของภายในนะครับของมีด หลวงพ่อรุ่งเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับมีความยาวรวมอยู่ที่ สิบนิ้วกว่าๆนะเฉพาะใบก็เจ็ดนิ้วแล้วนะครับนะนะเอามาให้ท่านได้รับชมเดี๋ยวขออนุญาตก็จะ ซูมนะครับให้ท่านเห็นนี่นะอ่านี่ครับผมซูมเต็มที่แล้ว นะ อ่าให้ท่านเห็นในส่วนของไม้ก็ดีนะครับของหวายก็ดีนะครับนะความเก่าก็คงไม่ต้องพูดถึงนะหลวงพ่อรุ่งนี่ท่านสร้างมีดก่อนใครนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปนะก่อนหลวงพ่อเดิมอีกนะครับนะ อ่านะก่อนหลวงพ่อเดิมอีกท่านเป็นผู้ปฐมฤกษ์ในการสร้างมีดตีมีดว่ากันง่ายนะ อ่าก็ถือว่าเป็นผู้ริเริ่มนะครับนะก็เป็น อ่าเป็นอันว่าหากท่านฟังแล้วนะครับนะดูแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก และ สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับหรือจะเป็นอ่า add ไลน์ผมเข้ามานะ อ่าเป็น ไอ ดี ไลน์ของผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปนะ อ่าเป็นภาษาอังกฤษก็พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้านะ Big One เก้าเก้านะครับแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันนะได้ ทุกวันนะครับได้ทุกวันผมเองก็ จะเปิดสายนะครับอยู่ตลอดนะ เปิดสายอยู่ตลอดนะครับเอาละก็นะครับพอ อ่าดูภายนอกเสร็จแล้วก็มาชมในส่วนของภายในนะ อ่านะครับนะก็มีดเล่มนี้อย่างที่ท่านนะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมพอชักใบออกมาเสร็จแล้วนะครับก็จะ เห็นนะครับนะ สัญลักษณ์ที่ชัดเจนก็จะเป็นในเรื่องของตะกรุดนะ ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นตะกรุดสามดอกนะครับเป็นมีดสามกษัตริย์นะมีนาคมีเงินมีทอง นะนี่นะครับแต่ทองเป็นเม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับนะเม็ดใหญ่มากเลยทีเดียวนะนะตะกรุดนะครับนะ ที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นเสมาเปลวเพลิงนะ อ่าเป็นเสมาใบโพนั่นแหละนะครับแต่ก็ตอกนะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของมีดหลวงพ่อเดิมไอ้หลวงพ่อลุ่งจริงๆนะครับนะ วัดหนองสีนวลของเรานะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับก็คือ ความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวผมจะ พยายามจะซูมนะครับให้ท่านได้ เห็นในเรื่องของคราบไคลนะครับความเป็นธรรมชาตินะของมีดเดี๋ยวผม เมื่อชักใบออกมาเสร็จก็ ลองเข้าไปชมในส่วนของ ภายในของฝักสักนิดหนึ่งนะครับนะ ตรงที่ท่านเห็นอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นรอยผุของฝักนะ อ่านะครับเป็นไม้ที่นี่ครับผุแล้วเป็นแบบนี้นะครับนะ อ่าเป็นมีดยุคต้นๆของของหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลของเรานะ อ่าเรียกว่าเป็นมีดที่หาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับนี่ก็ นะเป็นไม้คูนครับเป็นไม้คูนนะไม้ที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวแล้วก็ วัดด้วยรัดด้วยเชือกนะครับนะเหมือนเชือกสายสิญจน์นะครับเหมือนได้อย่างเงี้ยนะ อ่าแล้วก็จะส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นในส่วนของหวายนะครับนะอ่าพูดถึงหวายก็จะเป็นที่ทราบกันดีแล้วล่ะนะอ่ามีโทนสิทธิ์อยู่ในตัวเอาละครับก็ผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับในคลิปนี้นะ อ่านี่นะครับลองมาชมดูนะครับนะ อ่าดูด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับแล้วก็ นี่ของมีดเล่มนี้นะครับของมีดเล่มนี้นะ งดงามครับเต็มไปด้วยความงดงามเต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับนี่ก็ นะ เรียกว่ามองมุมไหนอย่างไรก็ เห็นเต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับนะความเข้มขลังนี่นะก็ นี่นะครับพยายามจะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะ อ่านะครับเรียกว่างดงามมากจริงๆมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่าเป็นมีดที่คมมากนะครับนะอ่าจับก็ต้องระวังนะเป็นมีดที่ อ่าสร้างมาเพื่อใช้งานจริงๆว่ากันง่ายนะ อ่ามีดยุคต้นเขาใช้กันนะครับมีดยุคต้นเขาใช้กันนะ นี่นะครับตามที่ ผมพยายามจะนะครับสันมีดนะครับมีความ ปราณีตมากนะครับมีความปราณีตมากนี่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะแล้วก็จะมีรอยเขาเรียกว่านะมีหลวงพ่อเดิมนอกจากบางเล่มนะครับไม่ได้ฝังตะกรุดเอาไว้นะ บางเล่มนะแต่จะตอกเขาเรียกว่าเป็นหยักนะครับนะ ตอกเป็นกระบาดอย่างนี้เป็นต้นนะบนสันมีดนะครับให้ท่านคือเป็นสัญลักษณ์ของมีดหลวงพ่อลุ่งว่ากันง่ายนะครับนะ เพื่อให้ใครเห็นใครก็จะ เขาเรียกว่าทราบทันทีนะครับทราบทันทีว่ามีดแบบนี้นะครับลักษณะอย่างนี้แล้วก็เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลของเรานะ มาให้ท่านได้ ชมนะครับนะ เมื่อชมนะครับนะในส่วนของใบนะครับนะเสร็จไปแล้วก็มาดูในส่วนของกันบ้างนะ กันนี้จะเป็นโลหะธรรมดานะครับนะ ไม่มี ส่วนผสมนะครับนะ ใดๆทั้งสิ้นเลย เป็นโลหะธรรมดานี่แหละก็เรียกว่าสัญลักษณ์ของมีดยุคต้นของหลวงพ่อลุ่งนะ อ่านะครับนะ เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะ อ่าสำคัญสำคัญบรรจุเอาไว้ในกันของมีดเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับนะ อ่าหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของแผ่นตะกรุดนะ อาจจะบรรจุเอาไว้ข้างในนะครับนะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี่ครับนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับรู้สึกจะมีตะกรุดโผล่ออกมานะครับนะ ที่เป็นที่ท่านเห็นอยู่เป็นจุดๆนะครับนะเป็นตะกรุดนะที่โผล่ออกมานี่ก็ เรียนให้ท่านได้นะครับนะ ทราบนะเรียนให้ท่านได้ทราบนะครับนะ ข้างเรียกว่าแห้งสนิทนะครับแห้งสนิทมากเลยนะทีนี้ก็ มาชมในส่วนของด้ามนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับมีเล่มนี้ทั้งด้ามทั้งฝักนะครับจะเป็นไม้คูนนะ อาจจะเป็นไม้คูนนะครับนะก็ ให้ท่านได้รับชมนะ มีดในยุคต้นๆไม่ว่าจะเป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งหรือหลวงพ่อเดิมก็ตามนะครับนะถ้าเอาความสวย อาจจะไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่จึงเรียกว่าจัดเต็มนะครับนะในเรื่องของพุทธคุณหรือว่า อานุภาพนะครับนะ อ่าเป็นที่ทราบกันดีนะครับนะถ้าท่านไหนอยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับก็พอจะทราบกันดีนะจะเป็นหลวงพ่อลุ่งก็ดีจะเป็นหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ อ่าเป็นที่รู้กันเป็นที่ไว้ใจกันได้ว่ากันง่ายนะครับนะก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขนาดนี้ผมก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับนะ ตั้งแต่ต้นมาถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบหกกับยี่สิบสี่วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งละนะ สำหรับท่านใหม่ก็ดีนะครับท่านเก่าๆก็ดีที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับของเราด้วยกันนะหรือว่าต่อลูกๆหลานๆคนรุ่นใหม่นะครับนะ เมื่อท่านชมแล้วท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อ คนซะส่วนใหญ่นะครับก็ อย่าลืมเข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับหรือว่าเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีนะครับนะ ของหลวงพ่อของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่งก็ดีหลวงพ่อเดิมก็ดีนะครับหรือว่าหลวงพ่อ กันหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองก็ล้วนแต่ว่านะครับที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดนั้นก็เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ ผมเองก็มีวัตถุมงคลของท่านทุกๆองค์นะครับนะแต่ก็ที่มีมากที่สุดอย่างที่ได้เรียนเอาไว้นะครับก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ อ่าก็ผมเองก็พยายามที่จะนำเอาความหลากหลายนะครับนะ มีดของพระเกจินะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนั้นมาให้ท่านได้ เขาเรียกมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมว่ากันง่ายนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลของเรานะ อ่าก็เป็นมีดที่ถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมถือว่ามีน้อยนิดนะครับนะหาได้ยากหาได้ยากเลยทีเดียวนะ อ่าก็เรียนท่านไว้อย่างนี้แหละนะครับนะมีดหลวงพ่อลุ่งนี่ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ อ่าก็เนื่องจากว่ามีจำนวนเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะ อ่าพอหลวงพ่อลุ่งนี่มี เวลาในการสร้างมีดเนี่ยก็คือ น้อยมากนะครับนะท่านก็ท่านมรณภาพก่อนหลวงพ่อเดิมนะ อ่าก็เวลาผมไป เขาเรียกว่านมัสการนะครับก็คือ รูปเหมือนของท่านก็อยู่ที่วัดหนองสีนวลนะครับนะก็อยู่ในศาลากลางน้ำนะครับนะ ถ้าหากท่านไหน ไปเขตนะครับนะขึ้นไปนครสวรรค์ก็แวะเข้าไปนิดเดียวนะครับนะ วิ่งเข้าไปในเมืองตาคลีนะครับก่อนที่จะเข้ามาในเมืองตาคลีก็จะมี เขาเรียกว่า เป็นเป็นสามแยกนะครับเป็นสามแยกไฟแดงก็ท่านก็เลี้ยว ซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนะ ก่อนที่จะวิ่งข้ามทางรถไฟไปนั่นแหละนะครับนะก็จะไปถึงสามแยกที่จะไปวัดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลจะไปวัดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองโพได้หมดเลยนะครับนะไปไปเส้นเดียวกันนะ ก็สามารถที่จะไปนะครับกราบนมัสการนะครับก็คือ รูปหล่อรูปเหมือนของท่านได้เลยนะ เอาละครับก็สำหรับท่านใหม่ๆนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรอย่าลืมนะครับก็ให้กดมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามนะครับของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ